ไงหวัดดีเจ้าจิ๋วเป็นไงบ้าง แกทั้งสวยและก็สดใสมาก แต่ได้เวลาทุบแล้ว โอ้ ฉันเห็นด้วยกับเธอนะ ไม่ต้องกลัวหรอก มันต้องสนุกแน่ จริงไหมจูดี้ ไม่น่าถามเลย ยิ่งไปกว่านั้น ฉันได้เป็นคนได้ปิญญาต้าตัวใหญ่ที่สุด แต่จัดการยังไงดีนะ อืม โอ้ นี่ไง แต่ว่ามันเล็กเกินไปนะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว จริงไหมสาวๆ มาเริ่มกันเถอะ เออก็ได้ โทษทีนะ งั้นฉันจะเริ่มก่อน สิ่งสำคัญคือเล็งเป้าให้ดีๆ ระวังหัวล่ะ อย่า โอ้ ฉันรับได้ โอ้ มันยังไม่แตกเลย แต่ว่าเอาออกมาแบบนี้ก็ได้ มันเล็กเกินไป อืม ลูกอมแสนอร่อย อร่อยจัง ใครต่อล่ะ ฉันเอง ฉันอยากได้รางวัล แต่ว่าไม้น่าจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ฉันเชื่อมั่นว่าฉันทำสำเร็จแน่ นั่นไง สารพัดขนมออกมาแล้ว เย้ อืม ขอฉันกินสักหน่อยตอนที่เธอไม่ทันเห็นนะ ใครจะพลาดได้อร่อยจังเลย ดีจัง ฮะ สำเร็จแล้ว มากินขนมกัน เดี๋ยว อะไรอะขนมอยู่ไหน มันต้องอยู่บนโต๊ะสิ เมลิซ่า เธอกินอะไรอยู่ เออ ไม่มีอะไรนะ เธอคิดไปเองนะ เฮ้อ ฉันไม่ได้กินอะไรเลย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะ ว่าแต่ไม้อันใหญ่ของฉันเห็นไหมอะแบบนี้ ใช่ หมายถึงอเล็กหรือเปล่าจ๊ะ นี่ไงเอาไปเลย ก่อนเธอจะทำหายไปนะ เฮ้ย มันคือไม้ของฉันจริงๆเหรอ จะติดปิญญาต้าได้ยังไงอะมันไร้ประโยชน์ชัดๆยะ โอ้ แต่ว่าฉันเจาะมันได้ อืม ก็ไม่เลวนะ ไหนขอเปิดดูสิ โอ้ไม่นะ มันเยอะเกินไป โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลย เหมือนอยู่ในสวรรค์นะ อืม มันฝรั่งทอดเล็กนิดเดียวแย่จัง ส่วนฉันได้ขนาดปกติ เดี๋ยวก่อน คิดไปหรือเปล่าว่ามันคือรสเผ็ดนะ ไม่จริงนะ โอ้จูดี้
Ew.
อ๋อไม่นะ ไม่มีทางที่ฉันสามารถกินหมดแน่ๆเลย มันใหญ่เกินไปอะ เออ ไม่ต้องกลัวนะ เธอเริ่มก่อนเลย โอ้ น้ำมันไฟเหรอ เผ็ดแน่ๆเลย อืม เดี๋ยว จริงๆก็ไม่เผ็ดนะ โอ้ ฉันขอถอนคำพูดอ้า เฮ้อเขายังชั่วหน่อย ฉันต้องการน้ำแข็งมากๆ โอ้ยเขายังชั่ว โอ้ ตอนนี้เย็นแล้วโอ้ เธอทำอะไรเนี่ยจูดี้หยุดนะ ให้ตายเถอะฉันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอน่าขยะแขยงที่สุด ฉันเปลี่ยนใจเรื่องกินมันฝรั่งทอดแล้วอย่าแม้แต่จะพูดฉันจะไม่กิน โอ้โอ้ไม่ นี่มันคือ challenge ไม่ยุติธรรมเลยนะ ฉันจะไม่กิน เดี๋ยว ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง มาซ่อนมันกันเถอะ มีขนมปังมีสลัดและก็มีมันฝรั่งทอด ทีนี้เขายังชั่วหน่อย นี่อยากกินแซนด์วิชไหม ไม่ โอ้ดีสิแบบนี้ดีมากเลย อืม มันคืออะไรอะ อย่าบอกนะเธอใส่มันฝรั่งทอดสุดเผ็ดเข้าไปอ้าหลบแล้ว ฮะ เมื่อกี้ร้อนแรงมาก โอเคตาเธอแล้วเมลิซ่า โอ้โอ้ ฉันไม่กลัวหรอก เอาล่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันจะรวบรวมความกล้า แล้วก็เอาชนะมันให้ได้ สู้ๆโอ้ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ได้เห็นพลังการกินมันฝรั่งทอดของเมลิซ่า ว้าว ฉันมาแล้วราชินีแห่งความเผ็ด อืม ใช่ฉันทำได้ เกือบสำเร็จแล้ว เฮ้อ โอ้ โอ้ดูเหมือนเธอจะกำลังจะระเบิดอะ เตรียมดับไฟดีกว่าเพื่อนๆก่อนเมลิซ่าจะเผาเมืองทั้งเมือง อืมเธอพูดถึงอะไรอะโอ้โอ้ แม่เจ้า เออ อา ถึงเวลาของเราแล้วจูดี้ เข้าชาร์จเลย เฮ้ยโอ้ขอบคุณนะสาวๆพวกเธอช่วยฉันไว้ เก่งมาก ทำได้ดีจริงๆ โอ้ขนมเจ๋งจังแต่น่าเสียดายที่มันเล็กมาก ฉันมีหมากฝรั่งขนาดธรรมดาแต่ดูเหมือนว่าไทร่าจะโชคดีที่สุดนะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยบ้าไปแล้ว ว้าวต้องแบบนี้สิ ฉันมีความสุขมาก จูดี้เธอเริ่มเลย ได้ฉันสามารถกินมันเสร็จอย่างรวดเร็ว โอ้เปรี้ยวมาก อืมแต่ฉันชอบนะเดี๋ยว แล้วซูซ่าล่ะ ไม่รู้สิ งั้นมาดูกัน มันไม่ป๊อแปะเลยอะ โอ้มันคือหมากฝรั่งนี่นา เจ๋งไปเลย ดูสิฉันจะเป่าหมากฝรั่งแล้ว ว้าว นั่นไงดอกไม้ไฟเจ๋งอะ ดีใจด้วยนะ ฉันก็จะลองเหมือนกัน หลบไปฉันจะเป่าหมากฝรั่งลูกใหญ่ ออกไปซะ ยูฮู ว้าว ชอบเลย ถ้าดูดอกไม้ไฟใกล้ๆควรใส่แว่นตาดีกว่านะ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะทำดอกไม้ไฟของตัวเอง ฉันคิดว่ามันต้องออกมาน่าเหลือเชื่อ เพราะมีเยอะขนาดนี้นะ อ่ะ เออ เออ ช่วยด้วย ลูกเห็บตก โอ้ ฉันจะทำอะไรสักอย่างคอยดูนะ การแสดงของจริง โอ้โอ้ เธอโอเคไหมอะ เมื่อกี้รุนแรงมาก เฮ้อสนุกจัง ฉันชอบบะหมี่แต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ โอ้ไม่นะฉันไม่อยากกินมันเลยอะ ใช่ฉันเห็นด้วยบะหมี่ทำให้ฉันกลัวโอ้ยโอ้แม่เจ้า ขอร้อง อย่าบอกเลยว่าฉันต้องกินทั้งหมดนี้นะ ทำไมกัน นี่สาวๆเรามาสลับกันไหมอะฮะ คิดว่าไง ไม่มีทางหรอก ขอให้ฉันโชคดีแล้วกันฉันรู้สึกกังวลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถใช้มือจับได้หรือเปล่า อืมๆมันกำลังเริ่มแล้ว คอของฉันกำลังไหม้อยู่อ้า เฮ้ยหยุดแล้ว ตาใครต่อ เมลิซ่าน่าสงสารตาเธอแล้วจูดี้ อ๋อไม่นะ น่ากลัวจังเลยฉันทำไม่ได้ มันเยอะเกินไป ฉันไม่ไหวแน่ เฮ้อไม่ เริ่มเผ็ดซะแล้ว อืม ฮะฮะ ไม่นะไม่ มันกำลังเริ่มแล้ว โอ้โอ้เธอโอเคไหม โอ้ยฉันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะไม่มีไฟแล้ว เฮ้ย ใครต่อล่ะ ขอให้เธอโชคดีนะไทร่าเราเชื่อในตัวเธอ ได้เวลาทดสอบความแข็งแกร่งแล้ว มาแบบทดสอบของตัวแม่ อืมอืม ขอบคุณนะสาวๆที่เป็นกำลังใจให้ แต่เดี๋ยวก่อนฉันทนไม่ไหวแล้วมันเกินไปเผ็ดมากเลย อะไร ต้องการอะไรเหรออ๋อใช่ เราต้องช่วยเธอ สามสองหนึ่งไปกันเลย เฮ้ยขอบคุณนะสาวๆดีขึ้นเยอะ ใช่ พวกเธอคือผู้ช่วยชีวิตของฉัน ไม่ต้องขอบคุณหรอก โอ้ขอน้ำ ขอน้ำ ขอน้ำ เร็วเข้า เฮ้ย พ่อยังชั่ว ก็เรามือโปรอยู่แล้ว อีกทีอีกทีอีกทีขอร้อง เฮ้ย ฮะ สบายมาก อีกทีไหม โทษทีนะแต่ว่า น้ำหมดแล้วโอ้มันไม่ช่วยเลย มันไม่มีน้ำแล้ว ฮะ เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย อ๋อ โอ้โอ้ขอโทษนะสาวๆ ไม่ได้ตั้งใจนะโอ้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา บอกกันในคอมเมนต์ว่าเธอชอบฉันอันไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะ